ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกและก็แฟนๆช่อง สูตรเด่นพารวยวันนี้ก็ มีโอกาสได้นำ สองตัว เลขวิ่ง2ตัวบนล่างครับเฉพาะ10หน่วยนะครับ ก็ถ้ามันเข้ามาอยู่หลักร้อยก็ถือว่าผิดครับ ก็สถิติก็เข้ามา ก็26งวดครับ นี่ก็ ให้ท่านสมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทาง ที่ผิดมาคือ26งวดผิดมา3งวดนะครับ สถิติก็เดินดีครับ ดูกันเลยนะครับ ก็สูตรเราก็ เดี๋ยวท้ายคลิปก็จะแนะนำสูตรให้ดูนะครับ ครับ สูตรเราก็เข้าดียาวครับเข้ายาวมาครับ อย่างน้อยก็1 ถึง 2ตัวมาทุกครั้งครับก็ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ให้สมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทางครับ ก็ซื้อลอตเตอรี่2ใบก็คงจะไม่ขาดภายในเลข2ตัวที่เราคำนวณออกมาเนี่ยนะครับ ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ ก็เข้ามาเป็นงวดที่14ครับ14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25ครับ ครับ เข้าทุกงวดนะครับ ก็ยังไม่หลุดครับก็ถือว่าใช้ได้ครับ วิธี ครับ วิธีบวกเราก็บวกไม่ยากนะครับก็ เราใช้ ครับ วิธีบวกนะครับ ก็ งวดที่แล้วที่มัน เลขที่ออกมาคือ8ไม่ใช่2 6 1ล่าง69ครับ261ล่าง69เรา9ครับ9มาลดแต้มเป็น8ให้บวก2ครับ ได้เท่าไหร่ได้0กับ1ครับ0กับ1มาตัวครับงวดที่แล้วก็ ออกอะไร7 7 5 0เวลาเข้า0ครับ มางวดนี้ครับ7 5 0 2 3 3ลดแต้มเป็น2บวก2ครับ บวก2คงที่ก็เท่ากับ4แล้วก็5ครับ อย่าลืมนะครับ2ตัวมาตัวนะครับวันที่1กยครับ6 4ครับ พอดีฝนตกครับไม่ได้ยินเสียงเลย สมาชิกก็เอาไปเปรียบเทียบดูกันแล้วกันนะครับ เราก็เอาหลักหน่วยล่างมาลดแต้มหนึ่งแล้วก็บวก2คงที่ทุกครั้งครับ เมื่อที่แล้วก็ออก2 3แล้วก็3มาลดแต้มเป็น2 2บวก2ครับ2บวก2คงที่ทุกครั้งได้4กับ5งวดนี้ครับก็ให้ท่านสมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับ ครับ ฝนตกมาก็ไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอ จบไปเพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ